สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามีน้องๆอีกคนนึงที่อยากเก่งภาษาอังกฤษมากมายนะคะ ก็เลยส่งอีเมลเข้ามานะคะ แล้วเราจะมาดูอีเมลนี้กันนะคะ ไปเดินเล่นที่ตลาดนัดกันไหม เป็นคำชวนเนาะโอเคเราก็จะมาดูกันนะคะคำว่าเดินเล่น แล้วก็คำว่าตลาดนัดเนี่ยพูดยังไงเนาะ Want to take a walk at the market fair? Want to take a walk at the market fair? ก็คือหันไปชวนข้างๆอ่ะ อันนี้ขอเน้นก่อนนะคะว่าอันนี้ ไม่ใช่ เป็นคำถามที่เต็มที่สมบูรณ์แบบนะคะคำถามที่สมบูรณ์แบบจะเป็น Do you want to take a walk at the market fair? นะคะ แต่ว่าในเมื่ออันนี้เป็นแค่ conversation คือเป็นแค่การสนทนา เราสามารถพูดแบบนี้ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมี do you นะคะ ถ้าเราหันไปพูดกับเพื่อนอีกคนนึง มันเข้าใจกันได้อยู่แล้วว่า พูดถึงเขาแน่นอนใช่ไหมคะ ถ้าคุยกันอยู่สองคนไม่รู้จะไปพูดถึงใครนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองพูดตามเลยค่ะ Want to take a walk at the market fair? นะคะ market fair แปลว่าตลาดนัดนั่นเองใช่ไหมคะ market อย่างเดียว ได้ไหม ได้ แต่ จะไม่เจาะจงเท่าไหร่ นะ อย่างเช่นอะตลาดมันมีหลายตลาดมากนะคะ ตลาดนัดเนี่ย มันเหมือนแฟร์ใช่ไหมมันเหมือน fun fair ก็คือหลาย ๆ คนมาอย่างนี้แล้วก็เรียกมันว่า market fair ได้ แต่ว่าถ้าเราจะใช้เป็นอะตลาดสด wet market the wet market แปลว่าเปียกอ่ะเปียกอะนะคะ เปียกเปียกเปียกตลาดนะคะ ก็คือตลาดสดนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นอ่ะ walk ตัวนี้นะคะก็คือไปเดินเล่นนะคะ เล่นเดินเล่นใช้คำว่า walk ได้ walk ใช่เป็นการ walk ธรรมดาเฉยๆ แต่ว่าถ้าจะใช้คำว่า take a walk นะคะ ไม่ได้หมายความว่าไปเดินกันไหม แต่หมายความว่าไปเดินเล่นกันไหมนะคะ ก็คือไม่ได้เดินไปหา market ไม่ได้เดินไปตลาดนัดนะคะ แต่ว่าไปตลาดนัดเพื่อที่จะไปเดินนะคะ ก็คือต้องใช้คำว่า take a walk นะคะ take a walk นะคะลองดูอ่ะอันต่อมาโอเคก็จะเป็นอันต่อมานะคะ ก็จะเป็น want to take a stroll in the park? A stroll in the park นะคะโอเค อันนี้ไม่ใช่ตลาดนัดแน่นอน แต่มาอยากยกตัวอย่างนะคะคำว่า take a stroll นะคะ take a stroll นะคะ แปลว่าไปเดิน ค่อยเดินอย่างนี้นะคะ stroll แปลว่าเดินนะคะ Do you want to stroll in the park? แปลว่าเราไปเดินเล่นนะคะ ใน park ในสวนสาธารณะกันไหมนะคะ อย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ Take a stroll ก็ได้นะคะ ก็ลองใช้ดูนะคะ stroll นี่สามารถใช้เป็น want to take a stroll at the market fair ก็ได้นะคะ ก็แบบว่าเดินชมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ ลองพูดตามกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ Want to take a walk at the market fair? Want to take a stroll in the park? นะคะ โอเค ก็อยากเน้นอีกสักครั้งหนึ่งนะว่าตลาดนัดคือ market fair and เดินเล่นคือ take a walk ไม่ใช่ walk ธรรมดา แต่ต้องเป็น take a walk นะคะ ก็ขอให้น้องๆ ลองไป practice นะคะ เพราะ practice makes perfect แน่นอน ก็ขอให้ซ้อมเยอะๆนะคะ พูดผิดพูดถูกพูดไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ Just listen and practice, you get it in time. เพียงน้องฟังและพูดตาม น้องก็จะพูดได้เองนะคะ.